น้องดาวมาดูให้แม่วะเอ้ย
ฮะ
ประเด็นนะลูก
แม่ทำกับข้าวครับ
แล้วแม่ไปดูน้ำก่อน หนูดูให้แม่หน่อยนะ
อ่ะนั่งเฝ้านี้แหละเอากล้วยมาจ้างก่อนวะ
เดี๋ยวแม่จะไปเอากล้วยมาเป็นค่าจ้างหนูนะ ให้หนูเฝ้ากระทะให้แม่นะ
โอ้ยดาวเอ้ยสำยังมาผ่ามาสักทำมันเลยมานั่งเฝ้าเฮ็ดกับข้าว โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่เอากล้วยให้รางวัลคนเก่งหน่อยครับนี่
เอา
รางวัลคนเก่งเป็นเครือเลย
ลงออกลงเอา
อ่ะครับนอนเฝ้า
เอา
ปลาให้แม่เด้อ
โอ้ทำไมไม่อุ้ยลองดีๆ เอาอันนี้มาเดี๋ยวพ่อให้สวัสดีครับ FC หรือยังลูกสวัสดีครับ ดีตอนเช้าๆนะครับวันนี้มาแม่ดาวมาให้ทำกับข้าว กับลูกชายเลยครับค่าจ้างด้วยหวีเครือหนึ่งครับ
ค่าจ้างทำกับข้าวนะคะไม่ใช่ว่าทำกับข้าวนะคะนั่งเฝ้าไม่ให้ปลาไหม้นะคะถ้าไหม้นี้ก็รับผิดชอบทั้งพ่อทั้งลูกนะคะนี่
เฮ้ยอย่าเอาหลายสุดเว้ย ไอ้ที่เราหน่วยนี่ไหม ยังก็จะหูแล้วง่ายสิ ต่อไปบ่ได้ใส่เปียวผงชูรสเฮียนพญายพริกสินี่ผงชูรสมีบอลปูน้ำปลามีบอล
เดี๋ยวจะให้ไปเก็บบวบอยู่บวบมากันกินกับน้ำพริก
ได้ใส่ไปซื้อ ฮะ ยังก็
ให้ไปเก็บบวบ
เจ็บบัวบิ๊กโอ
ที่บ้าน้คุณตาพริก เอามาลวกเอามาลวก
หลงยังลูก
ลงกระนังเฝ้า
แม่เดินไปเอาอันนี้มาให้หน่อยแม่เอาของมาให้พี่หลงหน่อยเร็ว เอาค่าจ้างเรา อาจารย์มา
ดูนะคะท่านั่งเฝ้าทั้งพ่อทั้งลูกนะคะดูค่ะ โอ้โห สุดยอดมากครับ อ่ะ พ่อใส่ตัวนี้
เอา
เอาดีๆเอาแน่ๆเอาแม่นๆเดี๋ยวลูกชายคุณกินปลาหมด
เอา เฮ้ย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 
ดาว
เฮ้ยนี่กัดกระโบอีก ยิ้มป่วยแล้วแดนนี้เลยเนาะคุยเนาะ เมนูครับ
ทอดปลานะคะกับน้ำพริกค่ะ
โดยค่าจ้าง
ค่าจ้างกล้วย2 เครือ
โอ้โหดูพี่หลงนั่งเฝ้าอ่ะ